Hã? Cleanham của tôi. You sang hôm bunga đưa. Thì bưng còn đưa. chị tua mía mặt huyền nam. A bunga mía mặt suy an. In vô. mà Trevor. <laughs> Chapter <laughs> đi <laughs> <laughs> <Thật. Nên nhá? cười> à. hết cũng ra. Thuận này nha, về học bài bơn àn, ám nè, mình phải lùi ám Hết bò, khởi hết bò. Ủa, oh, khởi hết, leo váp, khởi hết nè. vào bài bơn, Dùng lăng nè, khởi hết bò. Oh, một chiếc áo nam tham hết nè. này, phải. Bút sắt có bao hết được chứ anh Khởi hết bảo. này, oh, bay, hết này. Mẹ. Mẹ, <laughs> sớm sớm khởi hết bảo. Nè, <laughs> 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 mẹ em như bơ hết. Bố khởi hết đấy. Đi <laughs> <Bạn, cười> lăng mà Tôn, tôn vậy con, đi chùa Ba dùng lắc nha, sẽ ăn làm phát lục nè. Hả? Cứ hết một tuần. Như sai người bưng cả đứa. cả đứa. cái mà phi nào mà mà xưa nè. Mà hí hí. Khi... <laughs> khi... okay, con. Hết một tuần. Nhi nè, mà nè. vò, chập thuế bưng, chập thuế bưng, vàng thuế luôn, Mà vàng thuế đấy, hồn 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 rồi hồn hồn Bà mẹ Hết bỏ Hết chưa ăn ra phát hết bỏ Sao bài đi vì nóng Cười hết bỏ Ờ, áo tít ta tít ta với <laughs> nó cũng đây thì trong đi tít ta một nhiều điều một nhiều thay clip video nó tuần mình nhiều cái clip video như điều gì ở lùng cái youtube với với nó vâng hết vào <bỏ>. tôi <laughs> <laughs> hết <bỏ. cười> hết vào <bỏ. cười> เบื้องดีๆพี่น้องเสื้ออาบน้ำให้ลูกนะเห็นบ่เฮ้ยหมดต่วนเห็นบ่มันยืนนีิยืนนิยักเห็นดีมันยืนนิเห็นบ่กนั่งตั้งก่อนเนี่ยมันยืนนั้นแม่ยืนน้ำนะป๊าพุณหพี่น้องเห็นเห็นดีครับโอ้ อ้าวสวัสดีพี่น้องปองป้ายเบิดทุกผู้ทุคนที่ติดตามว่าบุญโญอ่ามื้อนี้บุญโญก็อ่าได้มีโอกาสอ่าแบบว่าจังได๋วะอ่าสื่อสารเนาะื่อสากับพี่กับน้องเกี่ยวกับเรื่องราวเก่าๆให้พี่น้องได้เบิ่งดิเกี่ยวกับว่าอันน่ะเคยลิ้นเนาะตะกี้เคยลิ้นแม่นเสื้ออาบน้เฮาลูกก็เฮ็ดจังซี่แหละพี่น้องเอ๊ะว่าเห็นบ่ดนํา้ Mình mansau mình à, áp lọ hết rồi quê hết nè, Chừng nói chừng nói chân nói hùa ba to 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 Hết to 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 sẽ áp làm làm to luôn to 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 youtube อันนี้กองอาจจะบมดแจงปหน่อยเดี๋ยวมันอยู่บันทึกวิดีโอเราไปลงในช่องยูทูปให้พี่น้องเบิง้งแสดงพู้ใดที่ยังบทันเห็น,นเนาะเกี่ยวกับเสื้ออนำน้ำให้ลูก,ก็ไปเบิ้งอยูทูปใน,ในอนไรเห็นบ่เตือนเห็นบอก,นนะาากบุณเอาฟ้าบอกคักไปหน่ะไปเออผู้ใด้ยังของคิดเห็นไปไนดะ้คอมเมนต์กันเข้ามาได้พี่น้องเด้อไปวันนี้กลับคืนไปหน่อยนะ <c oughs> <c oughs> เพื่อนเฮ่นเราบอ ฮะเห็นแล้วบ่หูแล้วบ่นี่นะซอบเม่นลูกซอบเม่นลูบว้าบุกเห็นเสื้ออาบน้ำแล้ลูกจั่างถือเห็นซาลแม่์เป็นนะตลกดีวะพี่น้องเองเห็นคอมเมนต์เจ้าพี่น้องเนาะ อ่ะพี่น้องเบิ้งอยู่ u ส e เป็นอะไรคอมเมนต์เบื้องบนเด u t u b e อ่าสำหรับอ่าวิดีโอเนาะบุญ o u t u กับบันทึกถังซ่องอันเลยอันนึงเป็นไลฟ์สดไลฟ์สดก็คือเบ้าแหละผู้ใดที่ติดตามบน y o u อยู่กับข้อทุกคนมีความสุขเนาะอ่าข้อทุกคนมีความสุขอ่าปฏิบัติยังไรวะได้เห็นวิธีชีวิตแบบเก่าๆเนาะเนี่ยี่พี่น้องผู้ใดที่เข้ามาเบิ้ง youtube เนาะตอนนี้บุญ o u t u ไลฟ์สดอยู่ช่องทางอ่าเฟซบุ๊กเนาะแฟนเพจมีคนมาเบิ้งสดอยู่ อ่าหนึ่งหอยสิบกวัวทานเห็นป่ะหนึ่งหอยสิบกวัวทานที่ว่าไล่เมื่อกี้หนึ่งหอยสาวไปเนาะหนึ่งหอยสาวไปวิดีโอนี้ึกบันทึกเนาะเราจะไปลงในช่องยูทูบด้วยพี่น้องเดอ้อฉะนั้นผูใ้ใดที่ยังไม่ได้ติดตามช่องยูทูบบุญโยไปติดตามไว้ซื้อช่องว่าบ้าวบุญโยชาแนลหรือว่าบุญโยชาแนลเดี๋ยวบุญโยพิมพ์ให้บุญโยน,นะ ไายเลื้องไล่เล่าที่พี่น้องที่บุญยูจะพยายามเนาะพยายามสื่อสารนพยายามอ่อนนานรายงานเนาะพยายามเอาให้พี่น้องเบื้อยู่ทางพุนบุญยูชแน,นลบุญยูชแนลชแนลนี่นนน ee, ซื้อโซอ o ยูทูบบุญยู่พี่เป็นมาสร้างคิดเอาเนาะมันจังเป็นมาตรฐานเด พี่นอ้องมันคนลาวเขาพิมพ์ภาษาลาวบ่ดยกว่าสมารถไปพิมพ์เป็นภาษาไทยก็ได้เนาะหรือว่าเป็นภาษาลาวก็ได้พี่นอ้องเป็นพิมพ์เป็น,ปนบันทึกการเดินทางหรือว่าบุญยูอย่างนี่ส็น่าจะเห็นเนาะน่าจะเห็นอยู่อย่าลืมจะพิมพ์เลยมีความคิดเห็นเป็นแสดงความคิดเห็นมาเสื้ออาบน้ำให้รูปซะ บดเฉพาะแต่เลื้ยงเหล่าคงเสื้ออาบน้ำพะลูกดอกมือหน้าบุญอยูกับสี่ข้อยำ่ำเสนอเลื้ยงเล่าอื่นๆนะพี่น้องเบิรงคือกันเนาะอต่พี่น้องตอนนี้มีคนมาเบิรงอยู่หนึ่งหอยขนเนาะเบิรงสดรู้สึกหอนอากาศหอนแดดไล่กันเลยยอกเด็กน้อยลิ้นเนาะยอกท่าตุนนี่แหละท่าตุนนี่นท่าตุนเป็นเนะคนอยู่ค้างบานนี้เนาะดิเอ้ยพาไปเบิรงเสื้ออาบน้ำพะลูกดื้อสุดท้ายก็ได้เห็นเนาะตอนเนาะ มือหน้าไปตัวเข้าต่อเด้อเด้อมือหน้าเราไปบอกเขาว่าเบิงมือหน้าสิพาไปเบิกเสื้ออัำนดำัให้ลูก,<า>กว่าสิเยี่ยมปุ๊บเยี่ยมปุ๊บขอบใจพี่น้องทำนัานเลยเด้อสำหรับไลฟ์สดนี้แล้วก็บันทึกวิดีโอนี้บุญยูกับข้อยารจบลงไปเฮานี้ข้อทุกท่านทุกคนอ่าที่ติดตามช่อง YouTube อยูทูบบุญยูเนาะจ่องยูดีมีแฮงพี่น้องอ่ามีความสุขในการติดตามบุญยูตลอดไปตลอดไป อ่ะปวดใส่ให้พี่น้องทางเฟซบุ๊กเนาะที่ติดตามสดุดในตอนนี้กันอ่าอย่าลืมอ่ะสักซาสุขภาพแล้วก็สุขภาพแข็งแร่งกับบทชุบชุบชุล้อๆรวยๆ,ๆพี่น้องบ๊ายบายเฮ้เฮ้เฮ้เฮ่เราบายบายกันจบายกันเอาบายบ๊ายบายอ่ะทักทายบทสอดทักทายก่อนนี่สบายดีพี่น้องบทชุบชุบคนเด้ออ่าสบายดีสบายฮีโน่หอนบ้านฮี่นอดู่คนบทสอดนั่นหอนหอนหอนเฮ่หอนบ้านเนี่ย

อ,อ่ะสิ้นสุดแล้วสิ้นสุดแล้วไลายสุดนะโพสเนี่ยนั่นะั่นแหละนด่นแหละมันจะไปแจ้งไปได้โอ,อ,อ,อ้เฮนะาใส่อันาาน่ะกรองตัวนั้นไลายสุดอันถ้าใส่เป็นกองตัวนีตายมันสิแจ้งกว่าพร้อมแล้วบ่ตนพร้อมแล้วบ่ฮไป

Kurung lapi Tuti Nying, nying, nying Nying, nying,